สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมสืบพงศ์อมตะพระเครื่องวันนี้เป็น อี พี ที่ หกสิบ นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ พี่วันนี้ วันนี้มาเปิดในราคา สามร้อย บาททุกรายการนะครับ วันนี้ สามร้อย บาททุกรายการนะครับ สี่องค์ หนึ่งพัน นะครับ สององค์ ห้าร้อย นะพี่นะ ส่งฟรีมีปลายทางสนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม ศูนย์ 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 สี่ เก้า หรือ แอดไลน์ โอ ยู เอ็ม เจ็ด หนึ่ง สี่ หก นะครับ หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผมวันนี้ อี พี ที่ หกสิบ นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ สามร้อย บาททุกรายการ สี่องค์ หนึ่งพัน นะพี่นะ สององค์ ห้าร้อย นะครับ ส่งฟรีนะพี่นะ ส่งฟรี วันนี้ได้พระเลี่ยมกรอบพระเหรียญนะครับ พระปิดตาหลายรายการเลยนะครับพี่นี่ครับ รายการที่หนึ่ง รายการที่หนึ่งนะครับ พระปิดตาไม่ทราบที่นะครับ พี่ด้านหลังเป็นตารางแบบนี้นะครับ นี่ครับ ไม่ทราบที่นะครับ รายการที่หนึ่ง รายการต่อไปรายการที่สองนะครับ เป็นพระหลวงพ่อปานนะครับ วัดบางนมโคนะครับ ขี่คุดนะครับพี่ รายการที่สอง รายการต่อไปรายการที่สามอันนี้เป็นพระปิดตา อ่า หลวงปู่จีนนะครับ พี่หลวงปู่จีนวัดท่าลาดนะครับ รายการที่สามพิมพ์แข้งหมอนนะครับ รายการต่อไปนะครับ รายการที่สี่ปิดตาจัมโบ้หนึ่งหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ รายการที่สี่นะครับ รายการนี้นะครับผมปิดตาจัมโบ้หนึ่งหลวงปู่โตะ รายการที่สี่ รายการต่อไปรายการที่ห้าพระสมเด็จจิตรลดา รายการที่ห้านะครับ สมเด็จจิตรลดา รายการต่อไปนะครับ รายการที่หกนะครับ ปิดตาจัมโบ้หนึ่งหลวงปู่โตะอีกหนึ่งองค์ครับ เนื้อสีเหลืองฝังตะกรุดสองดอกรายการที่หกนะครับ รายการต่อไปรายการที่เจ็ดนะครับ เป็นพระปิดตา อาเนื้อผงนะครับพี่ อันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับ ดูทรงคล้ายน่าจะเป็นวัดห้วยจระเข้นะครับพี่ หรือวัดห้วยจระเข้นะครับ รายการที่เจ็ด ปิดตาหูกระต่าย รายการต่อไปรายการที่แปดนะครับ เป็นรูปภาพนะครับ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามหลังยันสิงห์ รายการที่แปด รายการต่อไปรายการที่เก้าพระสมเด็จวัดเกตชัยโย รายการที่เก้า พระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับ รายการต่อไปรายการที่สิบนะครับ อีกหนึ่งองค์ครับพี่ พระสมเด็จวัดเกตชัยโย รายการที่สิบ รายการต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะครับเป็นพระปิดตาถักเชือกนะครับเป็นพิมพ์นินจานะครับของหลวงปู่เอี่ยม รายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการต่อไปรายการที่สิบสอง หลวงปู่ทวดนะครับผมหลวงปู่ทวดอันนี้ผมไม่ทราบปีนะครับพี่รายการที่สิบสอง รายการต่อไปรายการที่สิบสามอันนี้เป็นสมเด็จปิลัน นะครับรายการที่สิบสามสมเด็จปิลัน รายการต่อไปรายการที่สิบสี่ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับรายการที่สิบสี่นะครับ รายการต่อไปรายการที่สิบห้าเป็นพระรอดนะครับผมรายการที่สิบห้า รายการต่อไปรายการที่สิบหก นะครับหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับรายการที่สิบหกด้านหลังเป็นฉอชิ่งนะครับ <coughs> ขออภัยครับ รายการที่สิบหก รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบเจ็ดเป็นรูปภาพหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ รายการที่สิบเจ็ด รายการต่อไปรายการที่สิบแปดเป็นพระเจ้าห้าพระองค์ ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ รายการที่สิบแปด รายการต่อไปรายการที่สิบเก้า เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรปีสี่สามนะครับ รายการที่สิบเก้า รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบนะครับเป็นเหรียญอาแซยิดนะครับวัดบางน้ำวนนะครับรายการที่ยี่สิบ สอง สี่ หก แปด เก้าอ่ะรายการที่ยี่สิบนะครับเหรียญแซยิดวัดบางน้ำวน รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเหรียญพ่อโอภาสีเนื้ออันปาก้า รายการที่ยี่สิบเอ็ด สองสี่เก้าเจ็ดนะครับ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสองเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเนื้ออันปาก้า รายการที่ยี่สิบสอง รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสามเป็นเหรียญพ่อท่านสังนะครับเนื้ออันปาก้า สองสี่แปดศูนย์นะครับรายการที่ยี่สิบสาม รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่เป็นเหรียญอาร์มพระพรหมสี่หน้านะครับอาจารย์เฮงไพวัน รายการที่ยี่สิบสี่ รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสับพลดนะครับ รายการที่ยี่สิบห้า ปีสองห้าสองหนึ่งนะครับ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบหกเหรียญผ่าปากเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ <coughs> ปีศูนย์แปดนะครับรายการที่ยี่สิบหก รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดเหรียญยี่สิบห้าพุทธศตวรรษ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาติการามสองสี่หกเก้า รายการที่ยี่สิบแปด ขอเบ็ดนะครับ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะครับรายการที่ยี่สิบเก้าเหรียญหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะครับ รายการที่ยี่สิบเก้า รายการต่อไปรายการที่สามสิบเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับ ด้านหลังพ่อข้าง นะครับรายการที่สามสิบ รายการต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อกัลยา รายการที่สามสิบเอ็ด รายการต่อไปรายการที่สามสิบสองนะครับเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามรุ่นแรก รายการที่สามสิบสอง รายการต่อไปรายการที่สามสิบสามพระปิดตาพิมพ์ปั้นนะครับหลวงพ่อแก้วปากทะเลนะครับ รายการที่สามสิบสามองค์ใหญ่เขื่องเลยนะพี่นะ รายการต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะครับปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับรายการที่สามสิบสี่ รายการต่อไปรายการที่สามสิบห้านะครับอันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับพี่รายการที่สามสิบห้า รายการต่อไปรายการที่สามสิบหกนะครับอันนี้เป็นหลวงปู่สุขนะครับพี่หลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่ารายการที่สามสิบหก รายการต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะครับนี่ครับอีกหนึ่งองค์ครับหลวงปู่สุข รายการที่สามสิบเจ็ด พระปิดตาลงจุ่มรักนะครับรายการต่อไปรายการที่สามสิบแปด อันนี้ปิดตาหลวงปู่จีนนะครับพี่ปิดตาหลวงปู่จีนวัดท่าลาดรายการที่สามสิบแปด เนื้อผงคุกลักนะครับรายการต่อไปรายการที่สามสิบเก้า หลวงปู่บุญนะครับผมเป็นเนื้อผงยานะครับผมคุกลักหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับเจ้าสัวนะครับรายการที่สามสิบเก้า รายการต่อไปรายการที่สี่สิบเป็นพระลีลา นะครับเป็นพระลีลา รายการที่สี่สิบ รายการสุดท้ายนะครับพี่วันนี้สี่สิบรายการนะครับ สามร้อยบาททุกรายการนะครับสององค์ห้าร้อย สี่องค์ หนึ่งพัน สนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม ศูนย์ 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 สี่ เก้า นะครับหรือแอดไลน์ โอ ยู เอ็ม เจ็ด หนึ่ง สี่ หก นะครับหรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผมขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้กับผมด้วยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมตอนทานข้าวขอให้ทานให้อร่อยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมก่อนนอนขอให้นอนหลับฝันดีสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับขอบพระคุณครับ